สวัสดีค่ะลูกค้าจ๋าวันนี้แม่ค้ารีวิวนะคะ เป็นแคนตัสออกดอกสวยๆโลบิเวียค่ะลูกค้าดอกสีส้มนะคะ สีจริงจะเป็นสีอ่อนแบบนี้นะคะ ถ้าไม่โดนแดดนะคะ นี่จะเป็นสีจริง แต่ถ้าน้องโดนแดดนะคะ น้องจะมีประกายสวยมากนะคะ ตามคลิปเลย เราถ่ายจากของจริงนะคะลูกค้า ถ้าสนใจสั่งซื้อได้เลยนะคะ หัวเล็กนิดเดียวนะคะ แต่เขาออกดอก 3-4 ดอกเลยนะคะ เดี๋ยวกำลังจะออกบานอีกดอกหนึ่งข้างล่างนะคะ เรามีสวนเพาะเลี้ยงแล้วก็ปลูกอยู่ที่ บนหุบเขานะคะตำบลบ้านแยงอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกค่ะลูกค้า ต้นเขาจะสมบูรณ์มากนะคะ แล้วดอกที่ออกมาก็จะสวยมาก ถ้าสนใจสั่งซื้อกับเราได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไซส์กระถาง 3 นิ้วนะคะ เป็นไซส์ที่พร้อมออกดอกแล้ว สวยมากเลยค่ะ